สวัสดีครับวันนี้เราก็มารับกระเป๋ากันไปเลย
ไปเลย ยังไงวะ ไม่ได้จัดฉากเลยนะ
อืมไม่ได้
แกก็เดินนั่นแหละ
ก็ไม่ได้จัดฉากอะไรเลย
อ่า เดี๋ยวนะนี่นี่นี่พี่เมฆอันนี้ก็คือนี่นี่นี่สิ่งที่เราจะมาเอาที่เราแลกไว้ ซึ่งอ่ะดูตรงนี้ก่อนปะล่ะ
อ่ะ
อันไหน อันไหนที่เราจะได้
อันนี้หรือเปล่า
อันนี้หรือเปล่า อ่ะไปดูกันเราได้อะไรไปเลย เลยเลย ปึ๊บปึ๊บ แล้วแม่ต้องไปติดต่อตรงไหนนะตรงไหนนะ เราจะรับกระเป๋าว่า
กระเป๋า
แคชเชียร์ลูกค้าเล็กเปล่า อ่ะอันแรกไว้แล้วโทรมาให้มารับ เออ เออเออ อันไหนนะ <laughs> ตรงนู้นเหรอโอ้วันนี้มีหลายเคาน์เตอร์นะ
โอเค เราไปดูกระเป๋าของเรากันดีกว่า
ใช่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 ในที่สุดแม่ก็ได้แล้ว
เราไปดูกระเป๋า
อ๋อจุดบริการลูกค้าพวกเธออยู่กันตรงนี้เหรอ พี่ต้องทำคอนเทนต์นิดนึงนะว่าพี่สาแรกของพรีเมียมได้ <laughs> นิดนึงนะ
อือฮึ
ไม่ใช่แต้มน้อยๆนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต้มเนี่ย <laughs> ใช่ไหมพี่เมฆ
เออ
เล่นใหญ่กันนิดนิดหน่อยเอง
อ่าฮะ
ลูกบอกไงอ๋อ it's a big one อันนั้นแน่นอน
อ้าว
คือ
ป้าจิ๊บ
แต้มของเราที่เราสะสมมาข้างหลังนั้นคือเราแลกมาได้ฟรีๆเห็นไหม ว้าว
แลกมาได้ฟรีๆแต่ต้องซื้อของมาสะสม่แต้มด้วย
ใช กระเป๋าลาก ใช่ค่ะ นี่เลยของเราเลย คะ แต้มสะสมหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต้มกับพันสอง นี่ในที่สุดต้องใช้ตังค์ช้อปปิ้งเยอะนะถึงจะได้เนี่ย
ต้อง
หนูงกนอนรออยู่ในรถ
ก็ก็เหมือนซื้อปกติแต่ว่ามาในรูปแบบช้อปปิ้งก่อน
ไม่นะ คือเอาเงินซื้อไม่ได้นะของพรีเมียมเนี่ยมันต้องดูแลหน่อย
เออ
พี่เมย์เข้าใจว่า rare item ไหมลูก
เราต้อง ดูแล
เอาเอาเซ็นก่อนนี่ไงเห็นไหมมีเราคนเดียวเลยนะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ที่ที่ที่จองของเนี่ย ทั้งปากพนังเคลมเลยว่าปากพนังเราคนเดียวเลย
อืม <laughs> คนดีใจใช่ไหม
เออ คนดีใจจ้ะมีเราคนเดียวที่อลังการงานสร้าง
มีคนเดียวที่ทุ่มเท
ใช่ เราต้องไป unbox ที่บ้านแล้วกันเนาะจะได้ยกง่ายๆพี่เมย์เนาะ ของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ไหวอยู่
เสร็จแล้วนะไปได้จ้ะเอาลูกเข็นกลับบ้านเลยครับ
เข็นเข็นไหวแม่พอล้อมันเป็นวงกลม
เอาเข็นให้ได้แล้วกันอ่ะพี่เมฆอ่ะเข็นไป
พอล้อมันเป็นวงกลม
เออเดี๋ยวเราไป unbox กันที่บ้าน
อือฮึ
เลี้ยวไปเลยครับ ปกติไม่เคยจะเข็นนะ ไปครับ
อุ้ยกลัวลาด
ไปแม่ช่วยจับ ปึ๊บปึ๊บ เออ เข็นไปอย่าให้ชนรถแล้วกัน
อุ้ย อ่ะตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่วงของการยกของนะ
โอ้
โอเคมาดูกันว่าแม่จะยกไหวไหม
ใส่ได้ไหมเนี่ย อุ้ยมันใส่ท้ายรถเราได้ปะเนี่ย
ใส่ได้
มันสูงไง
มันไม่สูงหรอก
มันสูง ใส่ได้แต่ปิดไม่ได้ดิ เพราะว่ามันมีกระเป๋านักเรียนอยู่ด้วย
ใส่ทับมุกไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก็แล้วเอาคันนี้มาด้วยนะ เออ เดี๋ยวนะคะ อุ้ยปึ๊บ เราจะปิดท้ายได้ไหมนะ ท้ายไปก่อน โอเค
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เราก็ได้มีการกดจองของพรีเมียมผ่านแอป Lotus เข้าไปในแอปแล้วก็กดแลก coin จากนั้นเราก็เลื่อนหาสินค้าที่เราจะแลก ซึ่งก็เลื่อนไปที่กระเป๋าเดินทางเนาะ พอกดแล้วเนี่ยก็กดแลกคูปอง จากนั้นยืนยัน ก็จะได้ตัวนี้มาก็กดใช้เลย พอได้บาร์โค้ดเนี่ยน้องพนักงานที่โลตัสก็จะสแกนตัวนี้แล้วลงบันทึกไว้ให้เรา
ค่ะคุณ unbox เลย เอ้ยมันถูกด้านไหมเนี่ยมุกแม่ว่าผิดด้านนะด้านตูดนะนั่นน่ะ
กับหัว
แม่ยกผิดอะมุกมันด้านตูดไหมอะไม่เป็นไรเหรอปึ๊บปึ๊บโอ้ยดูด้วยหันหน้าหันหน้าอันนี้มาให้ดูด้วยกระเป๋าฟรึบนี่ไงล่ะ
กดลง
กดลงแล้วดึงเหรอ
หรือเปล่า
ได้ไหมอ่ะ
มีนะ แต่ยกไม่ขึ้น
หรอยังไงอ่ะ
มุกแค่ดึงไม่ออก
เขาเขามันติดอะไรอ๋อได้เฉย
บางกดลงแรงๆ
โอ้ อันอันใหญ่เหมือนกันนะที่ลากมันอะมุกไหนทำท่าลากหน่อยเด้โอ้ว้าว